อายุโทภลโทเทโรวันนโทปฏิภาณโทสุขาสทาตาเมธาเวง สุขังสงอธิคาชติอายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณ
นโท
ทีคายุยาสวาโหติยาทยาทุ
ปปัจจติ
ติปัจจุปันนกาเลททันติสปัญญาวทันโยเวตมัชชราปัจจุปันนกาเล
นาทินนังอริ
อริเยโสโชโพเตสุตาทิสุเวปัสสันนมนาตัสสเวปุลาโหติทักขินายเยตัถาอนุโม
ทันติว
วยาวาจังกโรนติวานเตนะทักขินาโอนาเตปิปุน
ยาสภาคิโน
ตาสมาทเทงอาปติวานจิตโตยาถเทนนางมหาพลัง
ปุญญ
ญาณิอัตตโลกัสสมิงปฏิทาม
โหน
ติปานินานติ